ครับ ฟังสบายกับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะเล่าเรื่อง พระอาสีติองค์ที่ 57 นะครับ ประวัติพระราหุลเถระ บุพกรรมในอดีต พระราหุลเถระ ในอดีตกาล ครั้ง พระพุทธเจ้า พระนามว่าปทุมุตระเช่นเดียวกันกับ พระ รัฐปาระ คือเกิดในครอบครัว คฤหบดีมหาศาล ในกรุงหังสาวดี เมื่อท่านเจริญวัยแล้ว ดำรงอยู่ในฆราวาส ครองเรือน เมื่อบิดา ของแต่ละคนเสียชีวิตแล้ว ท่านทั้งสองจึงเรียก คนจัดการคลังรัตนะ ของตนของตนมาแล้ว เห็นทรัพย์มีอยู่มากมายจึงคิดว่า คนทั้งหลาย มีปู่และทวดเป็นต้น พาเอากองทรัพย์มากมายเหล่านี้ ติดตัวไปไม่ได้ บัดนี้ เราจึงควรจะถือเอาทรัพย์ติดตัวไปให้ได้ คนทั้งสองนั้น จึงให้มหาทานแก่คนกำพร้า และคนที่เดินทางเป็นต้น ในสถานที่สี่แห่ง คนหนึ่ง สอบถามคนที่มาแล้ว ในโรงทานของตน ผู้ใดชอบสิ่งใด เป็นต้นว่า ข้าวยาคูและของขบเคี้ยว ก็ให้สิ่งนั้น แก่ผู้นั้น เพราะเหตุนั้นเขาจึงชื่อว่า ผู้กล่าวกะ ผู้มาแล้ว อีกคนหนึ่งไม่ถามเลย เอาภาชนะ ที่เขาถือมาแล้ว ใส่ให้เต็ม แล้วจึงให้ ด้วยเหตุนี้เขาจึงชื่อว่า ไม่กล่าวกะผู้ มาแล้ว ท่านพระราหุลได้ปรนนิบัติ ดาบสองค์หนึ่ง ด้วยผลบุญกุศลนั้น ทำให้ท่านไปบังเกิดเป็น พญานาคราช เมื่อต่อมาท่านเวียนว่ายในเทวโลกและมนุษย์โลก อยู่หลายพันกัป สมัย พุทธกาล ในพระพุทธบาทตูกาลนี้ ท่านพระราหุลเถระ บังเกิดเป็น โอรสของเจ้าชายสิทธัตถะ กับพระนางยโสธรา หรือพระนางพิมพา เป็นพระธิดา ของพระเจ้าสุโธทนะ ผู้ครองกบิลพัส ทูลขอราชสมบัติ เมื่อพระบรมศาสดา ได้ตรัสรู้แล้ว เสด็จมาเทศนาโปรด พระประยุรญาติที่กรุงกบิลพัส ประทับที่นิโคธาราม วันหนึ่งพระองค์เสด็จไปพระราชนิเวศ ของพระนางยโสธรา พระราชเทวีเก่าของพระองค์ พระราชเทวีได้ส่ง ราหุลกุมาร ผู้เป็นพระโอรส ออกมาทูลขอราชสมบัติ ที่ควรจะได้ ราหุลกุมารออกไปเฝ้าเจรจาปราศัย แสดงความรักใคร่ มีประการต่างๆ ครั้นเห็นพระบรมศาสดา จะเสด็จกลับ จึงร้องทูลขอราชสมบัติ ที่เสด็จมา พระพุทธองค์ทรงประทานอริยทรัพย์ พระบรมศาสดา ทรงดำริว่า ก็ทรัพย์สมบัติ เหล่ามั่นคงถาวร และประเสริฐยิ่งกว่าอริยทรัพย์ มิได้มี ควรที่เราจะให้อริยทรัพย์แก่ราหุล เมื่อทรงดำริอย่างนี้แล้ว จึงตรัสสั่ง พระสารีบุตรว่า ถ้าอย่างนั้นสารีบุตร บวชให้ราหุลเถิด ครั้งนั้นราหุลยังเยาว์อยู่ มีอายุ ยังไม่ครบอุปสมบท พระสารีบุตรจึงทูลถามว่า จะโปรดให้ข้าพระพุทธเจ้า บวชราหุลกุมารอย่างไร บวชเป็นสามเณรรูปแรก ในพุทธศาสนา พระบรมศาสดา ปรารภเรื่องนี้ ให้เป็นเหตุ จึงทรงอนุญาต ให้ภิกษุบวชกุลบุตร ที่ยังมีอายุไม่ครบอุปสมบท ให้เป็นสามเณรเป็นครั้งแรก ด้วยไตรสรณาคม เมื่อราหุลกุมารออกบวชเป็นสามเณรแล้ว ตามเสด็จพระบรมศาสดา และอุปสมบท ของตนไป ครั้งเมื่อมีอายุครบแล้ว ก็อุปสมบทเป็นภิกษุ พระบรมศาสดาสั่งสอนด้วย เทศนามหาราหุล โลวาท วันหนึ่งท่านพระราหุลอยู่ณสวนมะม่วงแห่งหนึ่ง ในกรุงราชคฤห์ พระบรมศาสดาเสด็จไปณที่นั้น ทรงแสดงเทศนา ราหุลโลวาทสูตร ซึ่งว่าด้วย ภาชนะน้ำเปล่า บรรยายเปรียบเทียบด้วยคน พูดมุสาวาทเป็นต้น ตรัสสอนให้ราหุล สำเนียกตามเทศนานั้น แล้วเสด็จกลับไป วันหนึ่งพระราหุลเข้าเฝ้า พระบรมศาสดาสั่งสอน ด้วยเทศนามหาราหุลโอวาทซึ่งว่าด้วย รูปกรรมฐาน ธาตุห้าอย่างคือ ปฐวีธาตุ ธาตุดิน อาโปธาตุ ธาตุน้ำ เตโชธาตุ ธาตุไฟ วาโยธาตุ ธาตุลม และอากาศธาตุ ช่องว่างให้พิจารณา ด้วยปัญญาอันชอบ ตามความเป็นจริง อย่างไรว่า สิ่งนั้นไม่ใช่ของเรา ส่วนนั้นไม่ใช่ของเรา ส่วนนั้นไม่ใช่ของเรา เป็นต้น ในที่สุดตรัสสอนให้กรรมฐานอื่น ให้เจริญภาวนาคือ เมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขา อสุภสัญญา อนิจจสัญญา ครั้นสอนจบแล้ว ราหุลมีจิตยินดี คำสอนของพระบรมศาสดา บรรลุ พระอรหัตผล ภายหลังพระราหุลได้ฟังพระโอวาท ที่พระบรมศาสดา สั่งสอนในทางวิปัสสนา คล้ายกับโอวาทที่ตรัสสอน ภิกษุปัญจวัคคีย์ เป็นแต่ในที่นี้ยัง อายตนะภายในภายนอกเป็นต้น ขึ้นแสดง แท่นขันธ์ห้า ท่านจึงส่งจิตไปตามกระแส พระธรรมเทศนา ก็ได้บรรลุ พระอรหัตผล เอกตทัคคะในทางผู้ใคร่ในการศึกษา ท่านพระราหุลนั้นเป็นผู้ใคร่ในการศึกษาธรรมวินัย ตามตำนานกล่าวไว้ว่า ท่านพระราหุลนั้น ครั้นลุกขึ้นแต่เช้าแล้ว จึงไปกอบทรายให้เต็มฝ่าพระหัตถ์แล้ว ตั้งความปรารถนาในเวลานี้ข้าพเจ้าพึงได้รับซึ่งโอวาทคำสั่งสอนแต่สำนักพระบรมศาสดา หรือแต่สำนักอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหลาย ให้ได้มากประมาณเท่ากับเม็ดทรายในกำมือแห่งข้าพเจ้านี้ ด้วยเหตุนั้นพระราหุลจึงได้รับยกย่องจากพระบรมศาสดาว่า เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ผู้ใคร่ในการศึกษา สิกขกามานัง ครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ